วันนี้ครับสถานีแบบวุดครับกับรายการใหม่ของผมครับคือรายการคุยหน้าจอครับ โอเคครับ โอเคกล้องได้ครับ โอเค เย้สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือช่องของผมครับสถานีแบบวุดวุดครับกับรายการใหม่ของผมรายการใหม่เลยครับแกะกล่องเลยครับนั่นคือรายการคุยหน้าจอครับช่องสถานีแบบวุดวุดครับก็ฝากท่านผู้ชมครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของเราครับติดตามกันต่อไปครับ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยเล่าสู่กันฟัง ในเรื่องราวต่างๆที่ผมเคยทำคอนเทนต์ที่ผ่านๆมาในช่องของผมครับ นั่นคือ มีหลากหลายคอนเทนต์มากในช่องสถานีแบบวุดวุดครับ เป็นคอนเทนต์ที่แบบว่าหลากหลายวาไรตี้จนหาแบบว่าจุดยืนของตัวเองไม่เจอว่าเราต้องการที่จะนำเสนอในรูปแบบไหนนะครับ นี่คือรายการคุยหน้าจอครับเราก็จะกลับมาเจอกันในช่องของผม รายการคุยหน้าจอนี้เราก็จะมาคุยกันแบบง่ายๆถ่ายคลิปกันแบบง่ายๆครับไม่มีอะไรเอฟเฟกต์อะไรมากมายครับเราจะหยิบยกประเด็นเรื่องราวต่างๆที่ ยังคิดถึงและยังอยากจะเล่าสู่กันฟังครับเป็นเรื่องราวในอดีตเป็นเรื่องราวในยุค 90 เป็นเรื่องราวของตลับเทปแผ่นซีดีคอมพิวเตอร์รุ่นก่อนๆโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่เราเคยใช้หรือแฟชั่นหรือ ศิลปินนักร้องหรือภาพยนตร์หรือละครที่เราเคยดูกันนะครับเราก็จะหยิบยกเรื่องราวเหล่านั้นมานั่งพูดคุยกันในรายการคุยหน้าจอครับผมนะครับ ก่อนที่เราจะไปคุยกันอีกหลายๆเรื่องราวในช่องของผมครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปของผมรายการของผมหรือช่องของผมครับไปกดดูคลิปย้อนหลังของผมได้ครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมเนี่ยทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรบ้างรายการคุยหน้าจอนี่ก็เป็นเรื่องราวที่แบบว่าเป็นเรื่องราวที่เกิดจากตัวผมเองนะครับคือเราผ่านมาหลายสมัยแล้วนะครับวันนี้ครับคลิปนี้ครับขอฝากรายการคุยหน้าจอในช่องสถานีแบบวุดๆครับทั้งหมดทั้งมวลครับก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมครับที่ติดตามเราจะนำเรื่องราวอะไรมาพูดคุยเล่าสู่กันฟังครับสำหรับคลิปนี้ครับก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับวันนี้ช่องสถานีแบบวุดๆครับแล้วพบกันใหม่กับคุยหน้าจอแล้วเจอกันครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ ผมก็จะย้อน สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาก็อยากจะแนะนำอยากจะชวน ท่านผู้ชมนะฮะที่เพิ่งเคยเข้ามาชมคลิปของผมครับ และเรื่องอะไรบ้างครับแล้วก็มีคลิปไหนบ้างครับที่เป็นแบบว่าเป็นวิดีโอที่แบบว่า ได้รับความยอดนิยมที่สุดในช่องของผมเลยมีเหมือนกันนะช่องผมก็มีคลิปยอดนิยมเหมือนกันนะอ๋อมีหลายคลิปด้วยครับ ก็หลังจากนี้ครับเราก็คงจะได้มาพูดคุยกันอยู่เรื่อยๆครับกับรายการคุยหน้าจอครับ โอเคนะ ปิดไมค์